อันนี้คือเราใช้พริกกะเหรี่ยงตำนะครับ
จริงเมื่อก่อนพี่จาราเขาบอกว่า ต้องค่อยๆใส่น้ำปลาผมไม่อยากเชื่อก็บีบให้มาโอ้นะโอ้ไม่ก็ใส่ไว้ให้หมดเนี่ยไม่ไหวไว้เหี้ยเพราะว่าอากาศร้อนแต่ว่าคนต้อง
ร้านอยู่ตรงไหนครับร้านอยู่ตรงไหน
เชียงใหม่เชียงรายเชียงราย เชียงใหม่เชียงราย
คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่า18ให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีความตกทุกข์ได้ยากได้รู้เท่าเหล่ห์เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่า
อ่ะให้
สวัสดีครับ FC ครับวันนี้อีกเมนูหนึ่งครับที่เชฟเอกเขาจะแนะนำเชฟเอกครับวันนี้ทำอะไรให้ FC ดูครับ
โอ้ให้โดโมโตโดโมโต
ไม่วันนี้คือเราจะทำเมนูอะไรครับเห็นมีพริกกับกะเพรา
อ๋อผัดกะเพราไทยตัวสึครับ
โอ้ผัดกะเพราไตตัวสือนะฮะ
กะเพราไทยตัวสึ
การทำก็มีอะไรบ้างอะเชฟเอก
ไม่ยากคุณแม่ใช้เวลาทวราเขาใส่นี่ไปแล้ว
อ๋อไม่คือเอาพริกกับกระเทียมตามก่อน เดี๋ยวผมช่วย
วันนั้นเขาก็เตรียมมาให้
เอาตามเลยเชฟเชฟตาม
อ๋อ
แล้วต้องตามไหมครับเชฟ
ตาม
ตาม เฮ้ยผมว่าตามล่างดีกว่าเชฟเพราะอันนี้มันกระท้อยตามล่างวันนี้เสนอเมนูผัดกะเพรานะครับเอาตามเลย
เอาเลยครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
แล้วไม่ตามมาเชฟ
นะครับนะ
อะไรของมันวะ นี่คือการ
โอ้ย
อะไรครับ
ได้บ้าง
เอา ไอ้ที่การตามพริกกูเพิ่งเคยเห็นนี่แหละกูเกิดมาจากโคตรพ่อโคตรแม่กูเชฟผมตามดีกว่าไหม
ไม่แล้วก็เชียงรายเห็นเขาทำอย่างเงี้ยที่เชียงราย
ผมตามดีกว่าไหม เชฟขอโทษหน่อยดิ
ครับ
ที่ไปซื้อผัดกะเพราเห็นก็ใส่หมูใส่เนื้อใส่ไก่นี่คือเป็นการผัดกะเพราที่ผิดเหรอใช้พริกกับกะเพราอย่างเดียว
อันนี้มันใส่มั่ว อันนี้ใส่มั่วหมดถ้าสดชื่นครับ
แต่หมูจะจดชื่อนะฮะโอเคครับ
ใส่มั่ว ครับ
นี่ฮะอันนี้คือเราใช้พริกกะเหรี่ยงตำนะครับอันนี้คือย้ำครับนี่คือพริกกะเหรี่ยงนะฮะพอแล้วเชฟครับผมสงสัยว่าทำไมถึงไม่เอาก้านพริกออก
อ๋อมันน่า จะแก้โรคไอ้อะไรครับไอ้โรคอะไรครับแก้โรคปวดท้องได้อยู่
โอ้เชฟเพิ่งรู้ว่าเขาว่าก้านพริกเนี่ยมันสามารถบรรเทาอาการปวดท้องได้นี่นะครับส่วนผสมง่ายๆครับเชฟใช่ไหม
แก้โรคปวดท้องได้อยู่ครับ แก้โรคปวดท้องได้อยู่ ครับ
ใบกะเพรากับพริก
ครับผม
นี่คือผัดกะเพรา
ครับ
คุณทนายขอยิ้มกระทะหน่อยไปนู่นเลยตั้งเลยตั้งเลย เดี๋ยวเราไปผู้ช่วยเชฟมาเอามาใส่น้ำมันพืชนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ต้องใส่พริกไหม
นั่นแหละเทพวดเลยนะเขายำมั่วครับยำมั่ว
อ๋อเทพวดๆเลยเขาบอกว่าเทพวดๆนะฮะเทพวดๆนะฮะ
จริงเมื่อกี้ผมบอกยำมั่วไงยำมั่ว
อ๋อเทพวดๆนะฮะมาแล้วผู้ช่วยมาแล้วผู้ช่วยมาแล้วครับ
เพราะว่าพอมันก็มันพริกคือว่าผมจำได้ประมาณนี้แหละมันจะแซ่บ
เชฟ
ครับผม
แล้วใบกะเพรานี่เราต้องเด็ดไหม
คือถ้ารีบมันก็ใส่ไปเลยแต่ว่าจะเอาแบบแล้วแต่เขาสั่งตามลูกค้าสั่งว่าถ้าเร็วๆอะไรเขาก็ใส่ไปเลยถ้าเขา
ปกติเชฟเด็ดไหม
พอดีจะรีบอะไรก็ใส่ไปเลย
ใส่ทั้งก้านเลยเหรอใบกะเพรา
ไม่คือว่าทางโซนแล้วถ้าเขารีบเขาก็ใส่อย่างนี้เลยครับไม่
เชฟอ่ะใส่แล้วงั้นอ่ะ
เต๋เรียกไปไหนครับอย่างนี้ถ้าเขาไม่เรียกเขากระเด็ดไปงี้เลยนี่เขาทำอยู่ย่านนั้นแต่จะแพงกว่าย่านนี้ครับย่าน
อ๋อ เฮ้ยการ เด็ดใบกะเพรามันต้องมีทักษะการในการเด็ดไหมเชฟ
นี่เขา ไม่ต้องมีมากอย่างนี้เขาผมตามตักอะไรเงี้ยอย่างนี้เลย
อ๋อ
แต่นี่เขาโตน
เฮ้ยเชฟกูว่ามึงเด็ดไปนะมึงใส่ทั้งก้านดีกว่าไหมอ่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติเรียกก็เขาก็ไอ้นี่เลยไอ้นี่เลย
โอ้
อย่างนี้เขาอย่างนี้
กูว่าไอ้มึงเด็ดเมื่อกี้มึงใส่ทั้งก้านดีกว่าว่ะ
อย่างนี้ก็ได้นะฮะ
อ๋อเฮ้ยหอมนะหอมมากนะ
เซ็นเตอร์วันหรือเซ็นเตอร์พอยต์
อาหารอร่อยไม่อร่อยแต่ว่าแม่งได้ความหอมมากเลยอ่ะ
ทุกวัน อันนี้ เมื่อก่อนพี่จารย์ว่าเขาบอกว่า ต้องค่อยๆใส่น้ำปลาผมไม่อยากเชื่อก็บีบให้มาโอ้เนี่ยนี่มีขายในนี่ที่เซ็นเตอร์พอยต์แต่ว่า ศูนย์ความบันเทิงไทยโอ้มันก็
โอ้ยแรง
สีลมเซ็นเตอร์พอยต์ซอยนะโอ้ไม่ก็ใส่เดียวใส่รถโอ้
โอ
พอได้เฮียใส่อย่างนี้แหละ
้
ใส่ไว้ให้หมดนี่นะไม่ไหวว่าเฮีย เพราะว่าอากาศร้อนแต่นะแต่ว่าคนต้องรีบไปนะ
โอ้
เอาสีโลตอน
เฮ้ยเครื่องปรุงผัดกะเพรานะ FC ครับ
อากาศร้อนอ่ะเทมาขวด
ของเชฟเอกก็ไม่มีอะไรมากนะมีแค่
แต่ รับรองเปรี้ยวดิ
น้ำปลาเดียวนะทนาย
แต่อย่างนี้เขาแนว
ครับผม
เฮ้ยแต่
น้ำปลา
เปรี้ยว
กลิ่นแรง
กับน้ำมันพืช
น้ำปลาน้ำมันพืชแล้วก็ใบกะเพราพริกกระเทียมนะ
แนว ไม่ใช่ นี่แนวเปรี้ยวมัน
เชฟครับขอถามมาดิ
แนวเปรี้ยว
แบบนี้เราขายอยู่จานเท่าไหร่ครับ
เอาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราคาถ้าวันนี้น่าจะที่ราคา50 บาทขึ้นไปถ้า
50 บาทไม่แพงนะไม่แพง
พิเศษนี่ร่วม 60 บาทธรรมดา50พิเศษ60 บาท60 บาทโอ้ my god
โอ้พิเศษ60 บาทโอ้ไม่ก็อีกแล้ว
ภายใน
อ่ะเชฟยกเลยอ่ะยกไปนู่นเลย
อันนี้พอได้ครับ
อ่ะส่งนะฮะปกติขายนะจานละ50 บาท
ก็ถ้าธรรมดา50 บาทถ้าบางที่เขาว่าธรรมดา50ถ้าบางที่ก็พิเศษ65 ถึง 70 บาทก็มีแถวนั้นมันย่านนั้น
โอ้ วันหนึ่งขายดีไหมครับเชฟเนี่ย
ก็มันดีเพราะว่าย่านมันเหมือนย่านแบบว่า
เหรอ
พลุกพล่านไง
ขอโทษเชฟ
วัยรุ่นพลุกพล่าน
และกินอยู่มีลูกค้าเคยด่าเราไหม
เขาต้องเข้าใจได้เพราะย่านมัน
ไม่ผมถามว่าลูกค้ากินอยู่ลูกค้าด่าเราไหม
เซนพอยต์ ก็ไม่ด่าเขาก็บอกว่ามันรสชาติแบบแนวจัดจ้านดี
โอ้แนวจัดจ้านนะครับแนวจัดจ้าน
ก็เล้าใจแบบว่า
ร้านเปิดอยู่กี่
บางคนบอกว่าแม้บางคนบอกว่าแม้จัดจ้านเล้าใจร้อนดีจัดที่รัก
โอเคทนาย ขอโทษเชฟครับร้านเปิดอยู่กี่สาขาเนี่ยประมาณกี่สาขาขออนุญาตถามหน่อย
แต่ถ้าเรา มันนานมากแล้วก็คงกระจายนานวันนี้ไปเยอะแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะเขาจะให้ผู้ช่วยเชฟเขาเกี๊ยวเขากินก่อนมาผู้ช่วยมา
ครับประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับวัยรุ่นหน่อยวัยรุ่นทีเอเก็บเอ
ก่อนหน้านี้ครับผม ยังไม่ได้เดีย500
เดี๋ยวให้
เนี่ยโอ้โหทีไม่เก็บเอโอ้
วันนี้ให้วันนี้เลยเดี๋ยวให้วันนี้เลย อ่ะเลย
อ๋อ
โอ้
เคี้ยวนะ
ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนรสชาติเป็นไงครับ
ปั๊บ
เป็นไงรสชาติอ่ะ ยกมือคืออะไรอ่ะ
ด้วย
คือเวอร์อร่อยใช่ไหม
สุโก้ย
อร่อย
อร่อยเชฟอ่ะเชฟผัดเองเชฟผัดเองเชฟก็ต้องกินโชว์นะครับอ่ะอ้าปาก หมดเลย ห้ามไปไหนอยู่ตรงเนี้ย ผัดเอง
น้ำ
เดี๋ยว
ไปไหนอยู่
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ห้ามไปไหนห้ามไปไหน ห้ามไปไหน เอ๊ะเชฟรู้สึกว่ากลิ่นตัวเชฟจะแรงว่ะ น่าจะเป็นเครื่องเทศพริกมากกว่าที่ออกเป็นไงเป็นไงเชฟ
จานละ50 บาทนะจ๊ะ
ทำเองฮะเชฟผัดเองอ่ะ
ลืมเติมน้ำตาไหมแต่อร่อยดี
คือตอนนี้นะ
ถั่วเยอะถาม
ขอโทษนะผู้ช่วยเชฟก่อนน้ำตาไหล
คือถามตัว
ทำไม เราเสียใจเรื่องอะไรครับเผ็ดเฮ้ย
โอ้ย
คนเผ็ดน้ำตาไหลเหรอ
คิดถึงลูกคิดถึงลูก
ออกคิดถึงลูก ลูกพี่มึงผัดมึงต้องแดกเองดิ
เฮ้ย
อีกคำหนึ่งครับเชฟเพราะเชฟผัดเอง
กินกะเพราด้วยเชฟโอ้โหกะเพรา โอ้โห น่าอร่อยมากเลย
ผัดเองครับผัดเองก็ต้องแดกเองครับน่าอร่อยมาก
ผมกินนู่น
โอ้โห
อร่อย
อร่อยอร่อย
น่าจะอร่อย ขอน้ำหน่อย น้ำหนึ่งน้ำมุดห้ามพ่นห้ามพ่น อร่อยไหม
พันเดียว
อีกคำอีกคำ
อีกคำไหม
อีกคำเลยอร่อย
โอ้ FC ครับนี่คือพริกกะเหรี่ยงครับนี่คือพริกกะเหรี่ยงของแท้นะครับลูกพี่เขากินแล้วว่ะคำของอ่ะมึงมากไม่งั้นไม่ได้500นะ
1,100
เอา1,100เอาโอเคไม่ได้นะพยานมีนะ
เสื้อหนึ่งตัว
ได้หนึ่งตัวอ้าว ผัดกะเพราพริกกะเหรี่ยงนะครับเดี๋ยวได้แน่1,100
ปึ๊บ
พริกกะเหรี่ยงของแท้ครับ FC เป็นไงเอกชัย
ก็ไปได้ครับไม่เป็นไรครับตัวเดียวตัวเดียว
อ้าวเอากินใบกะเพราเลยมา เดี๋ยวได้
เนาะ ติดคอไหม
ช่วยบอกเส้นทางไปร้านหน่อยดิเส้นทางไปร้านสมมติผมเอาจากเพชรบุรีไปยังไง
ไปโซนเหนือครับโซนเหนือเลย โซนเหนือแม่
ยังไงต่อบอกทางเลย
มันขึ้นทีลายโลดอ่ะมันขึ้นทีลายโลดอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ร้านอยู่ตรงไหนครับร้านอยู่ตรงไหน
เชียงใหม่เชียงรายเชียงราย เชียงใหม่เชียงราย
อร่อยครับผม
เป็นไงเป็นไงเชฟ
すごい
อร่อย
すごいです
ดูข้อเดียวครับโอ้โหร้อนแรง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 โอเค
จิมแบบคนญี่ปุ่น
ก็ใส่หัวไปเลย
ไปเอาไปกินคนญี่ปุ่นไม่
โอ้โห
ดีไหมเอา
โอเค
กิน น้ำผมเลยอ่ะ
พออย่าลืมนะฮะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตาม มาดูกันนะว่าเชฟ หมอปลาจะมีหลายเชฟแต่ละเชฟก็จะมาแนะนำเมนูอะไรฝากติดตาม EP ต่อไป สำหรับ EP นี้ผัดกะเพราของแท้พริกกะเหรี่ยงด้วย เผ็ดจริงนะจ๊ะจะบอกให้ เป็นไงเผ็ดไหม
เผ็ดขี้มูกไหลพอแค่นี้ เผ็ดขี้มูกไหล
โอเค